สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูสุอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ในวันนี้นะคะครูสุก็จะมาพูดถึงเรื่องการตั้งถิ่นฐานในดินแดนประเทศไทยในอดีตนะคะ อ่านักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยนะคะ การตั้งถิ่นฐานในดินแดนประเทศไทยในอดีตนั้นนะคะ ในดินแดนของประเทศไทยทั่วทุกภูมิภาคนี้นะคะ นักเรียนเคยมีผู้คนตั้งถิ่นฐานอาศัยอยู่มาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์นะคะ มนุษย์ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ได้เกิดการรวมตัวกันโดยการตั้งหลักแหล่ง และมีการพัฒนาต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ นักเรียน ทีนี้เรามาดูจะมีอะไรบ้าง มีชุมชนโบราณบางแห่ง ซึ่งเขาได้มีหลักฐานว่าได้เติบโตจนเป็นบ้านเมืองและเป็นแคว้นเมื่อเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งมีดังนี้นะคะอ่าเรามาดูนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูปัจจัยที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์กันก่อนว่ามีปัจจัยอะไรบ้างนะคะ ซึ่งในอดีตนั้นจะขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ จะเกิดการเล่ร่อนไปตามแหล่งอาหารต่างๆนะคะ จนมาจนทุกวันนี้นะคะ จนมาสู่ตอนนี้นะคะ ยุคปัจจุบัน มนุษย์เริ่มรู้จักเพาะปลูกการเลี้ยงสัตว์ รู้จักสร้างที่พักอาศัย รอผลผลิต และเริ่มอยู่กันเป็นหลักเป็นแหล่งรวมกันเป็นกลุ่มๆนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าทุกวันนี้บ้านที่บ้านของนักเรียนชุมชนที่บ้านของนักเรียนเป็นไงบ้างคะ มีคนอยู่เยอะไหมอ่านั่นแหละค่ะ รวมกันเป็นยังไงคะ บ้านแต่ละหลังปลูกติดติดกันเป็นชุมชน จะรู้สึกแออัดเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ จากที่ไม่ค่อยมีตึกเลย ตอนนี้มองไปทางไหนก็ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ตึกติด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 กันนะคะ อันนี้ก็เกิดจากที่ว่าเริ่มอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งและรวมกันอยู่เป็นกลุ่มๆนะคะ เป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนนะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะ มนุษย์เริ่มมีการพัฒนาพัฒนาในด้านไหน ในด้านชีวิตความเป็นอยู่ เพราะเขาจะต้องรอคอยผลผลิตนานหลายหลายเดือนนะคะนะมีการพัฒนาด้านความชีวิตความเป็นอยู่นะคะ ต่อไปนะคะ เกิดการแลกเปลี่ยนผลผลิตกับชุมชนที่อยู่ใกล้เคียง ซึ่งพัฒนาให้เป็นบ้านเมืองขึ้นมานะคะ อ่ะเอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่า ยุคก่อนประวัติศาสตร์นี้เขาเป็นมายังไง เขาบอกว่าจากการศึกษาภูมิหลังของการตั้งถิ่นฐานของกลุ่มชนในดินแดนประเทศไทยเนี่ย ซึ่งทำให้เราเนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของมนุษย์ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์มีดังต่อไปนี้นะคะ มีอะไรบ้างเรามาดู แหล่งชุมชนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในดินแดนไทยในดินแดนไทยเนี่ยจะมีหลายชุมชนด้วยกันนะคะ เป็นชุมชนชุมชน เรามาดูว่าชุมชนแรกคือชุมชนอะไรกันนะคะ ชุมชนสมัยหินเก่า ชุมชนสมัยหินเก่าเขาอยู่กันยังไงเรามาดูนะคะ ซึ่งสมัยก่อนนี้เขาอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเล็กๆนะคะ อาศัยตามอะไรนักเรียนทราบไหมอ่าอาศัยตามถ้ำตามเพิงผา นะคะ โดยการใช้หินเป็นเครื่องมือหลักในการตัดสิ่งของในการก่อไฟ นะคะ ใช้ทำเป็นของมีคมนะคะ ต่อไปเรามาดูชุมชนสมัยหินใหม่นะคะอ่ะสมัยหินใหม่นั้นนะคะ ชุมชนเขาเริ่มทำยังไง ก็จะเริ่มจากรู้จักการจัดตั้งบ้านเรือนตามแม่น้ำลำ ที่อยู่อาศัยที่น้ำท่วมไม่ถึงให้อยู่สูงขึ้น รู้จักการเลี้ยงสัตว์เพาะปลูกต่างๆใช่ไหมคะ รู้จักการที่เราจะทอผ้าเอง เย็บผ้าเองสวมเอาไว้สวมใส่ และก็มีพิธีการฝังศพเพิ่มมากอ่าเพิ่มขึ้นมาการเผาศพจัดเป็นพิธีนะคะอ่าทีนี้เรามาดูนะคะ ชุมชนสมัยสำริด ชุมชนสมัยสำริดทำยังไงนะคะ มันคืออะไรสำริดคืออะไร เกิดจากเมื่อก่อนเนี่ยนะคะมีเกิดจากความก้าวหน้าทางด้านการนำโลหะ เอาโลหะโลเขาเรียกสำริดนะคะ นำมาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้นะคะอ่าก็มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมานะคะ และเรามาดูชุมชนสมัยเหล็ก ชุมชนเอ่อชุมชนสมัยเหล็กคืออะไร เป็นชุมชนเกษตรกรขนาดใหญ่เพิ่มมากขึ้น เพราะการรู้จักการนำเหล็กมาหลอมเป็นเครื่องมือเครื่องใช้เนี่ยจะทำให้เกิดการ หับร้างถางป่าอ่านะคะได้ง่ายขึ้นนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนสมัยหินเก่าใช้หินเป็นเครื่องมือในการตัดนู่นตัดนี่ แต่พอชุมชนสมัยเหล็กก็เกิดจากการที่เราเอาเหล็กเนี่ยมาหลอมเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ เป็นจอบเป็นเสียมเป็นพลั่วเป็นมีดอะไรต่างๆนะคะ แล้วเอามาเอ่อประกอบในการทำกิจกรรมโดยการถางหญ้าถางป่าเป็นเครื่องมือเครื่องใช้เกษตรกรจนทุกวันนี้นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะต่อไป ในชุมชนแต่ละแห่งเนี่ยเขาก็มีการพัฒนาการที่แตกต่างกันออกไป แตกต่างกันยังไงพัฒนายังไงนะคะ จากหลักฐานที่ค้นพบนะคะเขาบอกว่า ชุมชนแต่ละแห่งเนี่ยมีการพัฒนาการที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่นนะคะชุมชุมชนที่ใช้เครื่องมือเหล็กอ่าชุมชนที่ใช้เครื่องมือมือเหล็กมีการพัฒนานะคะมากกว่าชุมชนที่ไม่ได้ใช้เครื่องมือเหล็กเลยนะคะก็เกิดจากการพัฒนานั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูยุคประวัติศาสตร์อันที่สอง เรามาดูนะคะยุคประวัติศาสตร์เป็นยังไง เมื่อเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์หรือยุคที่มีชุมชนมีตัวอักษรสำหรับบันทึกเรื่องราวต่างๆในชุมชนของตนเนี่ยชุมชนหลายๆแห่งเนี่ยได้เกิดการพัฒนาขึ้นเป็นแว่นแคว้นที่มีผู้ปกครองนะคะของตนคำว่าผู้ปกครองของตนเนี่ยนะคะคืออะไรนักเรียนทราบไหมอ่าก็คือเช่นกษัตริย์นั่นเองนะคะเหมือนกันประเทศไทยเราก็มีกษัตริย์นะคะนะหรือผู้นำทางศาสนา ซึ่งมีหลักฐานปรากฏอยู่ทั่วทุกผืนแผ่นดินไทยในรูปแบบต่างๆอย่างเช่นศิลาจารึกโบราณสถานโบราณวัตถุและตำนานเป็นต้นนะคะนะทีนี้เรามาดูนะคะว่าชุมชนสมัยก่อนประวัติศาสตร์หลายแห่งในภูมิภาคต่างๆเนี่ยได้มีความเจริญต่อเนื่องกันจนเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ทำยังไงนะคะอย่างเช่น สมัยประวัติศาสตร์เป็นสมัยที่ชุมชนนั้นเนี่ยนะคะเมื่อก่อนเขามีตัวอักษรบันทึกเป็นเรื่องราวนะคะและเป็นหลักฐานเป็นตัวหนังสือที่เก่าแก่ที่สุด ซึ่งเราพบที่ดินแดนไทยจนถึงปัจจุบันคือที่ไหนนักเรียน อ่านะคะคุณสุจะบอกให้ก็คือศิลาจารึกที่ปราสาทเขาน้อยจังหวัดสระแก้วถ้านักเรียนได้มีโอกาสเดินทางไปเที่ยวจังหวัดนั้นนะคะนักเรียนก็สามารถแวะไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้นะคะ ซึ่งเขาระบุไว้พุทธศักราชเท่ากับพศหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเกิดหรือยังคะนักเรียนยังไม่เกิดเลยนะคะครูสุก็ยังไม่เกิดเช่นเดียวกันอันนี้สมัยประวัติศาสตร์นะคะนะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูอันต่อไป ศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง อ่าเดี๋ยวเราจะมีรูปนะคะเดี๋ยวนักเรียนดูในรูปได้เลยนะคะศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนักเรียนเห็นไหมที่เป็นเอ่อเหล็กเป็นแท่นขึ้นมาเนี่ยนะคะอันเนี้ยเห็นไหมคะแล้วมีฐานวางเสียบตรงกลางเนี่ยอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครกรุงเทพมหานครอ่าจะอยู่ข้างในเลยในกรุงเทพมหานครถ้านักเรียนจะไปศึกษาหาความรู้นักเรียนก็พิมพ์ Google Map เลยนะคะว่าอยู่ตรงไหนและนักเรียนก็เดินทางให้ผู้ปกครองพาไปนะนักเรียนจะได้เห็นของจริงนะคะอ่ะเครื่องประดับโบราณต่างๆพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะซึ่งเป็นสมัยประวัติศาสตร์นะคะนะ ทีนี้เรามาดูแคว้นต่างๆแคว้นโบราณสมัยประวัติศาสตร์ในดินแดนไทยมีอยู่หลายแคว้นเลยนะคะนักเรียนเห็นรูปไหมคะทีนี้นักเรียนมาดูว่าแต่ละรูปที่นักเรียนเห็นเนี่ยมันอยู่ที่ไหนบ้างและแคว้นอะไรเนี่ยมันอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรนะคะเผื่อถ้านักเรียนได้ เดินทางไปผ่านไปจังหวัดที่ครูสุกำลังจะพูดให้ฟังนักเรียนสามารถเข้าไปแวะชื่นชมและศึกษาหาความรู้ ได้ได้เลยนะคะอ่ะเรามาเริ่มมาดูแคว้น แคว้นแรกเลยนะคะนะเรามาดู แคว้นแคว้นนี้เนี่ยนะคะเป็นเป็นเจดีเหลี่ยมกู่คำที่เวียงกุมเวียงกุมกามอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งผู้ก่อตั้งแคว้นนี้เนี่ยนะคะได้อพยพมาจากภาคใต้ของจีนนะคะ และมาสร้างเมืองเมืองเงินยางที่เชียงแสนนะคะเขาเรียกว่าแคว้นโยโนกนะคะนะอ่านะต่อไปแคว้นหริภุญชัยนะคะแคว้นนี้ก็จะมีพระธาตุหริภุญชัยอยู่ที่จังหวัดลำพูนมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองหริภุญชัยหรือ ที่เรียกว่าจังเอ่อที่ลำพูนจังหวัดลำพูนนั่นเองนะคะซึ่งอยู่ทางภาคเหนือเลยนะคะอ่ะต่อไปเรามาดูแคว้น แคว้นต่างๆอย่างเช่น อาณาจักรขอมหรือเขมรโบราณนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูตรงนี้บ้างอาณาจักรนี้เนี่ยนักเรียนดูซิเห็นไหมคะมันจะมีศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณเมืองพระนครประเทศกัมพูชาในปัจจุบันนั่นเองและได้ขยายอำนาจไปตามปากบริเวณปากแม่น้ำโขงทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางของไทยนะคะต่อไปเรามาดูแคว้นนี้อยู่ใกล้ๆจังหวัดเรานะคะอยู่ใกล้ๆบ้านเราซึ่งเดินทางไม่ไกลนะคะไม่นั่งนั่งรถไม่ไม่ไม่ถึง สามสี่ ชั่วโมงนะคะแคว้นนี้นะคะเขาเรียกว่าแคว้นละโว แคว้นละโวหรือพระปางสามยอดที่มีอะไรเป็นจุดเด่นทราบไหมคะนักเรียน ลิงนะคะจะมีลิงอยู่อาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะคะที่พระปางสามยอดจังหวัดลพบุรีซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองละโวหรือจังหวัดลพบุรีนั่นเองนะคะอ่าต่อไปนะคะเรามาดูแคว้นทวารวดีแคว้นนี้ก็ไม่ไกลจากจังหวัดนนทบุรีของเราเช่นเดียวกันนะคะอยู่ใกล้ๆเลยนะคะขับรถไปไม่ถึงสองชั่วโมงนะคะ ก็คือพระปฐมเจดีย์หรืออยู่ที่จังหวัดนครปฐม ซึ่งเขาสันนิษฐานว่าศูนย์กลางของแคว้นทวารวดีเนี่ยอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง ได้พบร่องรอยเมืองโบราณกระจายอยู่ทั่วไปในภูมิภาคของภาคกลาง นะคะทีนี้เรามาดูอีกแคว้นหนึ่งซิ อ่าแคว้นลังกาสุกะ แคว้นนี้นะคะจะอยู่ทางภาคใต้เลยซากเมืองโบราณของอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีซึ่งจังหวัดนี้นะคะนะอยู่ทางภาคทางภาคใต้เขาสันนิษฐานกันว่ามีศูนย์กลางอยู่บริเวณเมืองปัตตานีโดยการบันทึกของจีนประเทศจีนระบุไว้ว่าอาณาจักรนี้เขามีกษัตริย์คอยปกครองนะคะอ่ะต่อไปแคว้นตามพรลิงนะคะก็คือทางภาคใต้เช่นเดียวกันนะคะซึ่งอยู่คนละจังหวัดกับแคว้นลังกาสุกะนะคะแคว้นนี้จะมีพระบรมธาตุวัดมหาธาตุวรมหาวิหารซึ่ง อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยเมืองนี้เนี่ยนะคะเขาได้จัดทำเป็นศูนย์กลางของการติดต่อจากภายนอกนะคะอยู่ทางภาคใต้ภาคภาคใต้นะคะขออภัยแคว้นตามพรลิงและแคว้นลังกาสุกะนะคะนะเอาละค่ะนักเรียนก็ได้ทราบแล้วเนาะว่าแคว้นโบราณสมัยประวัติศาสตร์ในดินแดนไทยเนี่ยเราอยู่ที่จังหวัดไหนบ้างมีแคว้นอะไรบ้างใช่ไหมคะอ่าสำหรับวันนี้ครูสุก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะแล้วครูสุก็จะแนบใบงานอ่าไปในท้ายคลิปนี้ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มเรียนวิชา ประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะให้นักเรียนนะคะเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยแล้วถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่ม Open Chat นะคะให้เรียบร้อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ